โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้อง พอแล้วครับสนิทกันหลายแล้วครับเต็มกระตาคือเก่าครับนี่ มีแต่ เหมือนเหมือนดอกบัวเลยเนาะ ปรับเลยผม โอ้ยเพื่อนๆสุดๆกันมันเลยเฮ้ย ดันดินขึ้นมาดินแบบระเบิดดินขึ้นมาเลยไอ้นี่อยู่ในป่าเนี่ยดูดิ ครับสวัสดีครับผมแล้วก็จุงกะทำแซกไว้นะครับผม มื้อนี้ผมก็ สิพาไปเบิ่งเห็ดเนาะข้างหน้าเพราะฝนตกชื้นตลอดช่วงนี้ครับนะครับ นะครับฝนตกบนดอยเป็นลักษณะนี้นะครับนั่นเนี่ยครับผม มันมันสิบ่มีแดดหรอกครับมันสิบ่มีแดดครับบนดอยเนี่ยช่วงช่วงฤดูฤดูฝนน่ะ มันฝนก็สิตกทุกๆเอ่อทุกๆชั่วโมงว่าไงทุกๆชั่วโมงเลย เรามันจะตกวันสักสิบยี่สิบนาทีมันก็สิเศร้า แล้วก็หามีก้อนไม้มามันสิตกอีกว่ามันสิมาเลยเนี่ยมันสิมาตกอีกอีกพอมันเลยไปก็ตกอีกอย่างหนึ่งชั่วโมงหนึ่งมืดมือมันขึ้นนะสิพี่น้อง โอเคนะครับเนาะ เพื่อเสียเวลาครับผม โอเคผมกระตาพร้อมมีดพร้อมครับผม แต่ว่าผมมาจอดรถมันนี่พี่น้อง เนาะประกล้าไปพี่น้องรถรถผมดอกยางบ่ค่อยดีจอดทิ่มไว้นี่มัน ขึ้นไปแล้วมันจะขึ้นบ่ได้มันเป็นเนิ่นๆนะดอกยางบ่มีแต่ว่าผมมาเจอพ่อเห็ดพี่น้องนี่ นี่เห็ดยังไง เห็ดเพิงพี่น้อง เห็ดเพิงนี่อยู่ข้างรถนี่ผมมีเนี่ย เนี่ย ครับผม บ่เก็บเลยพี่น้องอยู่เฝ้ารถ จากสังเกตผมเก็บเห็ดหลายคลิปเลยพี่น้องถ้าถ้าผมมาเจอเห็ด มองผมจอดรถอ่ะผมสิไปข้างหน้าผมสิพ่อเห็ดทันทีเลยผมสิได้เห็ดกลับมา เท่าที่ผมสังเกตตลอดแต่มองได้ถ้าผมจอดรถแล้วพ่อเห็ดเลยเนี่ย ผมสิได้เห็ดกลับมา แล้วตัวนี้ไม่ต้องเก็บพี่น้องไม่ต้องเก็บดอกเอาไว้ให้ไปอยู่เป็นมูรถโอเคครับผม พาดพี่น้องเจอเห็ดกอ กอแดงหลวงพี่น้องบักใหญ่เลยวะ เฮ้ยพี่น้อง โอ้ยวันนี้ไม่เจอของไงแล้วพี่น้อง ปาดบานดีเลยไหม อันนี้เพิ่งเพิ่งบานพี่น้องมันเพิ่งแก่ ฝนตกเพิ่งเสาเป็นอันนี้ฝนตกนะครับผม โอ้พี่น้องข้างหลังนี่แม่พี่พี่พี่ โอ้พี่น้อง ปาดพี่น้องนี่ ดอกจุ่มๆอยู่เลยไหม พี่ครับพี่ครับพี่นี่ พี่ โอ้มันยังไงพี่น้องนี่ข้างล่างก็มี ปาดพี่น้อง พี่พี่น้องอยู่นี่ก็มีนี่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  ครับผม เก็บสิครับถ่ายยังครับผมเก็บเลยเก็บเลย โอ้พี่น้องนี่ อือปาดพี่น้องเอ้ยงามขนาดเลย จัดจัด เอาเลยก็ใช่กันครับ โอ้นี่นี่พี่น้อง ใหญ่ขนาดครับผม โอ้ เต็ม โอ้ยพี่น้องเอ้ย อือหือ อันนี้มันแตกไปพี่น้องมันเบียดกัน มันเบียดกันแตกเลยพี่น้อง มันติดกันพี่น้อง อืม นี่มันหลุดมาจังสี่เลยติดกัน โอ้ยพี่น้องดูดิ คักขนาดครับ อู้พี่น้อง อู้ <laughs> ใหญ่ขนาดพี่น้องดูดิ โอ้พี่น้องเอ้ย พี่ อุ้ยงามขนาดครับผม เต็มตะกร้าคือเก่า อือหือพี่น้อง มีแต่ใส่งามๆเลยมื้อนี้ พี่น้องแวบๆเห็นไหมขาวๆไม่เห็นแต่ไกลพี่น้อง เห็นยังนี่เห็นละโงกบ่ เดี๋ยวค่อยไปพาเบิ่งแต่ว่าเบิ่งใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ซ้ำไข่ห่านบ่นี่ซ้ำไข่ไดโนเสาร์พี่น้อง บาดเจอแล้วครับผม โอ้พี่น้อง โอ้ไข่ไดโนเสาร์พี่น้อง บาด อีกแล้วกับท่าน พอพี่น้องใหญ่ขนาดเลย พี่น้องพี่น้อง ไข่ไดโนเสาร์ครับผม โอ้ยสะอ่อนคักขนาดพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เจอแล้ว โอ้พี่น้อง มีแต่กำงามมือนี่ โอ้เห็ดเพิงหลวงครับผมโอ้โมเมนเห็ดก่อแดงหลวงครับผม โอ้ยพี่น้องจูบบักใหญ่เลยเพื่อนเนี่ย โอ้พี่น้อง โอ้ยคักขนาดเลยพี่น้องเอ้ยมือนี้พี่น้อง พอเห็นแล้วงกบานครับผม กำลังบานมาเศร้านี่เลย มาจะจวดพี่น้อง ใส่เต็มกระตาเลยเฮ้ย โอ้ยพี่น้อง โอ้เก่งเถอะบ่ อืมพี่น้อง วันนี้ก็วันนี้ก่อนครับผม มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว โอ้พี่น้องมางามเลยสามดอกสองดอกครับผม มีสองดอกครับผม ปาดงามขนาด ปาดพี่น้องเอ้ยมือนี้แต่ใหญ่ๆ เจอแต่ของใหญ่ โอ้พี่น้อง นี่ จูบหนึ่งเนี่ยเป็นไงเลย โอเคครับผม พี่น้องถนนยางครับผมถนนนี่ครับ ผมเห็นนี่ตกใจหมดพี่น้อง เห็ดละโงกดงพี่น้องมาเบิ่งไกลๆเด้อนี่ โอ้ตื่นเต้นขนาดพี่น้องคักว่าถุงมวยพี่น้องเอ้ย นี่นะสิเดี๋ยวผมตามหาพี่น้อง โอ้งามขนาดครับผมพี่ ละโงกดงละโงกละโงกดงเขาว่านี่ สีส้มๆแดงๆพี่น้องพูดเนี่ย โอ้อีพี่นี่พี่น้องเอ้ย พายไปได้เบิ่งมืออีพี่เนี่ยเสียใจเด้อพี่น้องเด้อ อ๋อพี่น้องเก็บสิครับถ่ายยัง ป้าพี่น้อง งามขนาดครับผม โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้อง อือพี่น้องดูดิ ป๊าดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่จะใหญ่ๆเลยเป็นนี่ โอ้แข็งขนาด อู้ พี่น้องเอ้ย มือนี้เป็นยังนะมือนี้ฮะ <laughs> อู้สะใจดีพี่น้องเอ้ยแต่สีทมใจเลยมือนี้ พี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ย นี่ครับอันนึง โอเคครับผม อันนี้บานแล้ว มันเถาป่ะนี่พี่น้อง เถาพี่น้อง นี่ครับผมพออีกสองดอก โอ้ได้หลายพี่น้องเอ้ย งามขนาดเลยมึงโอ้เพิ่งเอ็มยังเนาะพี่น้อง ยังกัดวะโอ้พี่น้องใส่กระหลอกมากัดเนาะพี่น้องนี่ โอ้เสียดายของพี่น้อง เอาไปก่อนเอาไปก่อน โอ้เสียดายของพี่น้องเอ้ย งามขนาดเลยอีพีเนี่ยสุดๆเลย ถึกใจขนาดพี่น้อง เลยละงกแดงโอ้ยตามหาทางชีวิตพี่น้องเอ้ยผมอยากเก็บพี่น้องแบบนี้นะพี่น้องใจผมเนี่ยก็เห็นก็เก็บกันผมมักขนาดเลยสีแบบนี้ ออกสมๆเข้มๆเนี่ยพี่น้อง ป้าพี่น้องนี่ไหม พูดเนี่ยพี่น้อง บึ้งใหญ่เลยพูดนี่งามขนาดเลย อุ้ย คักขนาดครับผม นี่ครับผมโอเคครับผมมือนี้ก็เอาซ้ำนี้พอ เนาะ พอแล้วครับสนิทกันหลายแล้วครับเต็มกระตาคือเก่าครับนี่ มีแต่งามๆนะครับมือนี้ใส่นี้เนี่ยงามหมดเลยครับผม เห็ดละโงกก็งามขนาดเลย พูดนะ เห็ดละโงกดงพวานออกแดงๆออกส้มๆแดงๆพี่น้อง อันนี้ก็เห็ด กอแดงหลวงพี่น้องมีแต่ใส่ใหญ่ๆเลย นะครับผม สะออนคักครับมือนี้ถูกใจขนาดเลย นะครับผมอยากเก็บเห็ดหงแบบสีแบบนี้ครับผมมักแห้งที่เขาเก็บตามตาม YouTube เนาะแถวอุบลเนี่ย เก็บสีส้มสีแดงผมอยากเก็บแบบนี้นะครับโอเคครับผม อันนี้ไข่ไดโนเสาร์ผมมันใหญ่แล้วพี่เนี่ย ครึ่งกิโลแล้วมั้ง <laughs> โอเคครับผม โอเคครับมื้อนี้ผมก็ได้ ประมาณนี้ครับผม เต็มกระตาเอาซ้ำนี่พอแล้วพี่น้อง กำลังงามเลย นะครับ แต่เห็ดละโงกดงแล้วก็กอก็แดงก็แดงหลวงเนาะมีแต่ใส่บิ๊กๆแต่งามๆครับพี่น้องมื้อนี้ มีแต่งามๆเลยครับมื้อนี้ โอเคครับผม จะได้ก็ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ครับขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาชมและกด subscribe ให้ครับผมขอบคุณหลายๆครับกับ เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะครับเนาะจะได้ฝากติดตาม อี พี ต่อไปนะครับเด้อ นะครับ ว่าสิมานคือมื้อนี้บ่มื้อนี้ถึกใจคักครับตั้งแต่เก็บเห็นมานะครับได้บ่หลายแต่ว่าถึกใจนะครับเพราะว่าได้เห็นเห็ดละโงกแดงสมใจเลยพี่น้องบ่คิดว่าจะมาพ้อยถึงกลางทางกลางถนนเลยโอเคครับจะได้ฝากติดตาม อี พี ต่อไปนะครับเนาะครับผมสวัสดีครับผม